ช่วงตรวจดวงดูฮวงจุ้ย สนับสนุนโดย วาโก้ เอเซนต์ แอโร่ ลาคอส บี เอส ซี Cosmetology L
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในหัวข้อตรวจดวงดูฮวงจุ้ย เรื่องเหล่านี้นี่บางท่านบอกว่าเอ๊ะไม่ค่อยเชื่อถือแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ ขนาด ผู้นำทางการเมืองนะฮะพรรคการเมืองเนี่ยหลายๆพรรคปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้นะฮะ ว่าบางทีปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันอาจจะบรรเทามันอาจจะแก้ไขได้ด้วยการปรับฮวงจุ้ยอย่างเช่นวันนี้ที่อาจารย์กิตติพัฒนันจะมาคุยกันนะฮะประเด็นเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะค่ะ ค่ะ ทำไมวันนี้เราถึงอยากคุยกันเรื่องทำเนียบ <laughs> เพราะเห็น
ก็คือที่จริงเนี่ยมันมีข่าวเยอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีบางพรรคการเมืองที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของฮวงจุ้ยอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ครับ
ไม่ต้องบางพรรคกับประชาธิปัตย์
<laughs>
<laughs> นะฮะเพราะว่ามันปรากฏเป็นข่าวแล้วก็ทำกันเห็นชัดเจน
อ่าฮะ อืมใช่ค่ะ
ทีวงทีวีก็ไปถ่าย
ครับ
ค่ะ
นะ
น่าสนใจ
อืม
ผมอยากจะถามอาจารย์มานานแล้วทำไมต้องเอาลูกแก้วไปตั้งไปอะไรอย่างนี้มันมันมีหลักมันมีศาสตร์ยังไงไหมฮะ
อืม ค่ะ
คือตรงศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้นมันเยอะนะฮะ คือแล้วแต่แต่ละอาจารย์ ที่เขาจะมีศิลปะในการการวางการจัดนะฮะ
อืม
การปรับที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็มีส่วนหนึ่งซึ่งทางพรรคพรรคเนี่ยก็ได้ ถูก <coughs> กลุ่มเสื้อแดงนะเข้าไปเอาเอาไป
ไปเยี่ยม
อืม
เยี่ยมแล้วก็เอาเอาเอา
เอา
เลือด
เลือด
เลือดค่ะ
ไปไปราดไว้
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เขาก็ต้องปรับนะว่า
อืม
คล้ายๆกับการแก้หรือล้างอ่ะล้างล้างอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วส่วนที่ว่ามีรูปแก้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เขาไปกระตุ้นจุดนั้น
อืม อืม
ดาว มันมันแต่ละจุดจะไม่เหมือนกันทั้งหมดมีแปดทิศ
ค่ะ
อืม
อือฮึ
แปดทิศแล้วมียี่สิบสี่ราศีนะฮะ
อืม
ในในในแต่ละบ้านเนี่ยจะมีอย่างนี้ แล้วเขาก็ ปรับดาวหมายถึงว่าส่วนมากเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ วิชาดาวเก้าเหินนะนะ
ดาวเก้าเหิน
ค่ะ
ดาวเก้าเหินหรือว่าดาวเก้ายุคหรือว่าเก้าดาวเหินนั่นเองนะฮะ
อืม อืม
เขาเรียกเฮียงกงเฮียงเฮียงคงกิวแชร์เฮียงคงกิวแชร์เนี่ย เวลาเขาเดินผังออกมาเนี่ยมันจะมีดาว
ค่ะ
ออกมาแปดภูมิ
ค่ะ
แปดภูมิในแปดภูมิเนี่ย มีดาวอะไรที่ให้คุณอ่ะให้ให้คุณประโยชน์เขาก็ไปกระตุ้นก็คือเอาลูกแก้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปกระตุ้นจุดนั้นให้มันเกิดพลังขึ้นมานะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
อันนี้ก็คือเกี่ยวกับ
ลูกลูกแก้วนี่เป็นแบบคล้ายๆสื่อแทนดวงดาวงั้นนะป่ะ
ใช่ฮะก็คือแล้วแต่นี่คือแล้วแต่สินแสแต่ละบุคคลนะเนี่ย
อืม
ฮะ
เขาจะใช้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็
ค่ะ
อืม
แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
ก็จะใช้ลูกแก้วหรือว่าใช้โคมหรือว่าใช้เอ่อ อะไร สิ่งที่มันแบบคล้ายๆว่ามันมัน เกิดเอ่อปฏิกิริยาไวอะนะ
ค่ะ
สามารถที่จะมันแบบโฟกัสอะไรได้เร็วอย่างเงี้ยเขาก็เอามาใช้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างเช่นกระจกคุยนะ
อืม
ครุย
ล่ม
ครุยที่เป่าฮะฮะ
ครุยฮะครุยล่มพัดอะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็จะมีมีเอาเอาตัวนี้มา
อืม ค่ะ
อย่างที่ว่าถ้าเป็นเป็นพัดเนี่ยหมายถึงว่าเขาปิดกั้นแล้วนะหมายว่าจุดนั้นก็ไม่ดี
อืม
ค่ะ
จุดนั้นไม่ดีเขาก็เอาเอาพัดเนี่ยไปปิด
อืม
ปิดไว้
อืม
นะแล้วถ้าจุดไหนที่ดีเขาก็ไปกระตุ้นกระตุ้นให้ขึ้นมาให้มีพลังขึ้นมานะให้ให้มีอำนาจมีบารมีอย่างเงี้ยอย่างเช่น
ค่ะ
ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เอ่อฮวงจุ้ยเขาหันหันทิศใต้ นะแล้วก็จะดูว่าหันทิศใต้นี่นะและจุดที่เป็นพลังบารมีอยู่ตรงไหนที่จะเสริมอำนาจนะเพราะเอ่อ
อืม
เป็นพรรคเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยส่วนมากเขาก็ใช้เกี่ยวกับว่าอำนาจบารมี
ค่ะ ต้องมีอำนาจค่ะ
ต้องมีอำนาจบารมีนะ
ครับ
อืม
ถ้ามีอำนาจบารมีแล้วก็อยู่ได้นานไง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเออต้องปรับ และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าไปโดนไปราดราดเลือดอะไรเงี้ยนะเขาก็เป็นการล้างอาถรรพ์มีมีมาสวดมนต์มีอะไรเงี้ยนะบางคน
อืม เอาเลือดไปราด อืม ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าล้างสวยก็ล้างล้างให้มันหมดไปอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
ค่ะ อือฮึ
ฮวงจุ้ยเนี่ย มันจะมีส่วนสำคัญ
อืม
เช่นเรา ทุกคนแหละถ้าเราเข้าบ้านใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องปรับฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ค่ะ
ที่จริงมันก็เป็นปรับธรรมดาก็ได้แต่เขา
ครับ
ก็เลยนิยมมาเรียกว่าปรับฮวงจุ้ยนะแต่ที่จริงอ่ะคำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมันยังไม่เต็ม
อืม
คำเต็มคือว่าตีลี่ฮวงจุ้ย
อืม
ค่ะ
ตีลี่หมายถึงภูมิภูมิภูมิทัศน์ภูมิภูมิต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วรวมกับลมกับลมกับห่วงก็คือคือลม
ลมกับน้ำฮะ
ลมกับน้ำเนี่ยมันก็รวมกันเขาเรียกตีลี่ฮวงจุ้ยถึงจะถูกต้องนะ
อืม
อืม
แต่เรียกสั้นๆก็คือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยการปรับฮวงจุ้ยนั่นเอง
ค่ะ
นะ อย่างเร็วๆนี้ที่บอกเรากินหัวข้อว่า ปรับภูมิทัศน์กระชับฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
มีหลายกระแสมากเลยค่ะ
นะฮะว่าดีไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ที่จริงการปรับเนี่ยถือว่าดีนะไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
นะ
ครับ
คือทุกคนนะเพราะว่าเราจะเข้าบ้านใหม่เราเราซื้อบ้านมาหลังหนึ่งอาจจะบ้านหลังนั้นน่ะ เขาเขามีคนอยู่มาก่อนแล้วแล้วเขาจะ
ค่ะ
ครับ
ขายให้เรา ก็เหมือนกับทำเนี่ยเหมือนกันนะมีพรรคอื่นมาอยู่ก่อน
อือฮึ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เขา หมดวาระก็พรรคใหม่ขึ้นมา
อืม
พอพรรคใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาเข้าไปเขาต้องปรับฮวงจุ้ยเพื่อให้ถูกกับผู้บริหาร
อืม
นะ
อืม
ของพรรค
ค่ะ
อย่างทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะ ที่แล้วมาเนี่ยนะ มีถูกกลุ่มพันธมิตรเนี่ยเข้าไปจับจอง
ค่ะ
เอ๊ะอาจารย์มีมีภาพประกอบอะไรหรือเปล่าไม่มีนะ
อืม
ไม่มีฮะ
อ๋อ
ก็เกิดมีมีกลุ่มกลุ่มพันธมิตรเข้าไปจองจับจอง
ค่ะ
ครับ
ในในนั้นเนี่ย
เข้าไปอยู่สักพักหนึ่ง
อยู่นานเหมือนกันนะ
ค่ะ
พักใหญ่นะนะ
ค่ะ
ฮะอยู่ขนาดนายกคนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเลยไม่ไม่
อา
อยู่อยู่ขนาดปลูกข้าวเลยนะ
<chuckles>
คือการปลูกข้าวนี่นะทำไม
ค่ะ
เออ
ทำไมถึงปลูกข้าว
เออ
อืม
ปลูกข้าวเพื่อให้เป็นการลบล้างไอ้ไอ้สิ่งที่มันแต่เมื่อกับว่าทำเนียบเนี่ยคุณรัฐบาลเนี่ยมันอยู่แล้วไม่สามารถที่จะรักษาอำนาจของตัวเองไว้ได้
อืม
อืม
ถูกคนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาปลูกข้าวเนี่ย
อ่า
อืม
คล้ายๆว่าตกต่ำเสื่อมเสื่อมอย่างเงี้ยอำนาจไม่มีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันเป็นส่วนที่มันไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นเวลารัฐบาลใหม่มาเข้ามาก็ต้องก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นนะ
อืม
อืม
อย่างไอ้ตัวตัวปรับเนี่ยแล้วแต่มุมมองแต่แต่ละสินแสว่าเขาจะปรับยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ครับ
อย่างที่ว่าผ่านมาที่เร็วๆนี้เนี่ยเขาจะมีปรับเอ่อว่าเอาต้นโกศล
ต้น อา
หกต้น
หก ต้นมาตั้งข้างหน้า
หกกระถางมาตั้งไว้
ค่ะ
นะต้นโกศลเนี่ยหมายถึงว่าถ้าต้นโกศลมันมีหลายพันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันมีพันราชามหาราชหรืออะไรเนี่ยนะ
อืม
อันนั้นคือมีพลัง
ค่ะ
อืม
มีพลังนะฮะ
อะฮะ
แล้วต้นกุศลเนี่ยหมายถึงอำนาจ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นหกกระถางนี่คืออำนาจหก
อำนาจ
อำนาจคือดาวหกอ่ะเขาเรียกว่าบูเข็กบูเข็กนี่เป็นเขาเรียกว่ากัวกุยกัวกุยก็คือมีพลังอำนาจดาวนั้นแล้วดาวนั้นมันมาอยู่มันมา
อืม
อยู่ข้างหน้าเลยอืม
อยู่ตรงทำเนียบพอดีเลย นะในในปีนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ปีหนึ่งมันจะจรมาทีหนึ่งจรมาทีพออยู่ปั๊บสินแสคนนี้เข้าไปเอาตั้งรับไอ้พลังอำนาจเนี่ย
อืม
อืม
ได้หนึ่งปี
ค่ะ
ฉะนั้นเขาเอาเอากระถางอะไรมาตั้งเนี่ยถูกต้องแล้วนะ
อืม
อืม
หกหกกระถางเนี่ยถือว่าถูกต้องนะถือว่าตามหลักของจุ้ยที่สารจรเข้ามาคือดาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อา
มันเข้ามานะแต่ที่พอเสร็จแล้วเขามาปรับอีกทีหนึ่งอะนะปรับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ปรับอีก เอาต้นไม้ที่ว่าสูงมา
มี
มาตั้ง เอ่อ มาปลูกไว้ด้าน
ต้นตาล
เออ
ด้านขวาใช่ไหมคะ
อ่า
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์ม
ปาล์ม
เขาเรียกว่าปาล์มอินโดนีเซีย
อืม
อืม
แล้วก็จะมีต้นไทร
ค่ะ
อืม
ต้นไทรก็ไทรอังกฤษนะเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมต้องมีเก้า เก้าสิบห้าต้น
อืม
ทำไมอะไรเงี้ยพุ่มหนึ่งมีเออมุมหนึ่งพุ่มหนึ่งมีกี่ต้นอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาก็เอาไปจับไอ้ดวงดาวเนี่ยไปอยู่ตรง
ค่ะ
อืม
ไหนดาวห้าอยู่ตรงไหนก็ไปจับตรงนั้น
อืม
อืม
นะ
อืม
ไอ้ตัวตัวดาวที่พอเขาทำห้าต้นเนี่ยคือดาวห้า
ค่ะ
ดาวห้าดาวห้านี่เป็นดาวที่ไม่ดีนะ
อืม
อือฮึ
เป็นดาวไม่แล้วเขาไปไปไปปรับไว้ตรงนี้เพราะอะไรเพราะดาวห้าเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าระเบิดเวลา
ค่ะ
เป็นดาวแห่งความกดดันระเบิดง่าย
อืม